พร้อมกันยัง ไป ไปเยี่ยมบ้านหมู่ ลุย มาครับผมสิพาไปเยี่ยมบ้านป๋าดาวนะครับ ข่อยเอิ้นแล้วว่าป๋าดาวเล่ามักให้แจกดาวนะครับโอ้โหแจกเป็นขนมเป็นลูกอมเลยเล่าผู้ใดอยากได้นะตามข่อยมานะครับ ข่อยเอิ้นแล้วว่าป๋าดาวเด้อแต่ชื่อเราเนี่ยเฟซเราคือคุณพี่ณัฐวุฒินะครับผมผู้นี้เลยนี่ผู้ติดตามเราก็ยังว่าหลายผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ ไปพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกดไปกดติดตามเพิ่นแน่เด้อครับเด้อนะครับป๋าดาวของแท้เพิ่นเพิ่นแจกดาวดีดีนะครับนี่มาล่ารอบดึกก่อนว่าซั่นโอ้ยข่อยก็พิมพ์ไปแล้วเด้อดิไปเบิ่งเยี่ยมบ้านเราเรียบร้อยแล้วแหละขอจักซองใหม่แน่ว่าซั่นก็ให้ดาวเราขึ้นมื้อเช้าเรามาให้ดาวข่อยมื้อละเป็นสิบดวงพุ่นเด้อเรานี่ผู้ใดอยากได้นะครับมากดติดตามเพิ่นครับมาพิมพ์เล่นมาเล่นนำเพิ่นนะครับผมมาเยี่ยมบ้านเพิ่นครับโอ้โห สองไม้ก็ได้นะครับนี่บ้านเพิ่นที่อยู่ระยองแหละถ้าข่อยจำบ่ผิดวันนี้อากาศร้อนมากครับหาที่นั่งรับลมก่อนว่าซั่นเอออิจฉาเนาะโอ้ย ใต้ทะเลนี่แม่ ระยองนี่ข่อยก็ ที่เที่ยวหลายหาดแม่ลำพึงจังซี่เลยหาดสวนสวนนี่ข่อยไปดูอยู่แม่ลำพึงนะครับ โอ้โหนี่ต้มขี้ปลาหมึกนะครับโอ้โหนี่ข่อยกดถึกใจแล้วเด้เจ้ากดถึกใจไปนะครับกดถึกใจแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์นี่ขายได้ไหมนั่นขี้ปลาหมึกไปเบิ่งกระบาดกันเราบอกว่าได้ครับ <coughs> โตยังขายได้ขี้ยังขายได้อีกโอ้ผู้จักคำนี้เฮ็ดเนาะเพิ่นก็อยู่ใกล้ทะเลนี่ครับมักเฮ็ดอาหารพร้อมได้เพิ่นนี่อ๋อนี่นี่พี่ณัฐวุฒินะครับหมึกยัดไส้หมูสับนะอื้อหือ มันจะจวดแท้ข้าวสวยร้อนๆจากหม้อเนาะ <laughs> ข่อยไปพิมพ์เล่าเรียบร้อยแล้วเด้อย่าลืมนะครับไปเยี่ยมบ้านหมู่กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ก็ดีนะครับผมเข้าไปแล้วก็ไปพิมพ์คอมเมนต์นะครับผมนี่หมึกยัดไส้เราบุญแล้วอุ้ยอรุณสวัสดิ์ <coughs> ทำงานกันว่าซั่นออกได้ทะเลแล้วเรา <laughs> โอ้ย ฝันดีครับตื่นนอนนี่ตัวอ่างอีกแล้วรอบดึกนี่ รถดี เป็นไงนี่โอ้ยรถดีใส่ไข่บ่นี่อืมข่อยพิมพ์แล้วเด้ข่อยกำลังตื่น <laughs> แล้วหาของกินอยู่ข่อยกำลังตื่น <laughs> แม่นี่นี่หมึกสดๆมาแต่หัววันเลยว่าซั่นโอ้โหเราจักโลนี่จะว่าเนี่ยหืมเราทายมานี่โอ้โห ข่อยมักเด้อข่อยมักกินของสดๆหมึกสดๆนี่ อยากไปก็อิเว้าเพิ่นก็อิจฉาเพิ่นนะครับเมนูแปลกอิหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะเมนูแปลกหอยตากแดดกัมพูชาเฮ็ดหนังนี่บ่บัดนี้โอ้โหเป็นตาแซ่บจ้ะอื้อหือเข้าไปเบิ่งก่อนนะอืมซิมแหน่อืมส่งดาวให้มื้อเช้าเพิ่นมาทั่วมื้อเล่าอ่ะโอ้โหอร่อยดีครับอืมข่อยก็บ่เคยซิมดอกนี่จังซี่จังซี่ ยำกังแซ่บๆตอนเที่ยงอื้อหือคือสิจวดคือสิจาดคักแท้ <laughs> อิจฉา ของสดๆนี่ข่อยมักเลย โอ้โห นะหมู่เจ้าอย่าลืมเด้อ ข่อยเอิ้นลาวเรียกเอิ้นว่าป๋าดาวเพิ่นเด้อนี่ ฉายาเพิ่นนี่ เออ แจกดาวเป็นลูกอมเป็นขนม ไปครับ ทุกคน ไปกดไลค์กดแชร์ ไปกดติดตามเพิ่นให้นะเด้อครับผม พี่ณัฐวุฒินะครับ นี่ ผมสิทิ้งโปรไฟล์ สิเอ็ดโปรไฟล์เพิ่นไปเด้อ อยู่ข้างล่างใต้คลิปนี่ ดีสคริปชันบ่ <laughs> ถิ่มไว้ มื้อนี้ก็คงบ่มีหยังแหละครับ มื้อใด มื้อหน้า อาจสิเป็นบ้านเจ้าก็ได้เด้อ เดี๋ยวข่อยไปเยี่ยมไปยาม อย่าตกใจละกันนะครับผม ไปครับ ไปก่อน ไปเยี่ยมบ้านหมู่นำกัน